สวัสดีค่ะ มาพบกับครูจุฑามาศฉุยฉายหรือว่าครูเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในรายวิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล และวินัยในการเล่นกีฬาค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนเลือกเข้าร่วมกิจกรรมการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาตามความถนัดและความสนใจนะคะ พร้อมทั้งวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองได้ค่ะ ข้อที่ 2 มีวินัยปฏิบัติตามกฎกติกาและข้อตกลงนะคะ ในการเล่นกีฬาที่นักเรียนเลือกค่ะ ข้อที่ 3 นักเรียนสามารถนำผลการปฏิบัติในการเล่นกีฬาเนี่ยมาสรุปเป็นวิธีที่เหมาะสมกับตนเองด้วยความมุ่งมั่นค่ะ ก่อนอื่นครูเมย์อยากให้นักเรียนสังเกตตนเองว่ามีรูปร่างอย่างไรค่ะ เริ่มกันเลย มีอะไรบ้างเอ่ย สูง มีอะไรอีกคะ มีกล้ามด้วย มีอะไรอีกข้างหลัง ไหล่กว้าง ตัวเล็ก โอเคค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้สังเกตรูปร่างของตนเองแล้วเนี่ย แล้วนักเรียนก็จะทราบว่านักเรียนมีความแตกต่างกับบุคคลอื่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยครูเมย์จะเริ่มให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการร่วมกิจกรรม การออกกำลังกายและการเล่นกีฬาค่ะ ในการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะ ทั้งทางด้านพันธุกรรม ลักษณะรูปร่าง และโครงสร้างของร่างกายนะคะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญและมีลักษณะดังนี้นะคะ เรามาดูองค์ประกอบแรกกันเลยนะคะ ก็คือพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์นั่นเอง ผลการวิจัยพบว่าสภาพร่างกาย เช่น น้ำหนัก ส่วนสูง และโครงสร้างของร่างกายเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จทางด้านกีฬานะคะ และพบว่าประสิทธิภาพด้านร่างกาย รวมทั้งจิตใจของนักกีฬาแล้วเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะคะ อย่างที่2คือลักษณะรูปร่างโดยทั่วไปเนี่ยลักษณะรูปร่างของมนุษย์เนี่ยแบ่งเป็น3ประเภทเรามาดูประเภทที่1กันเลยก็คือรูปร่างอ้วนเตี้ยนะคะพวกนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นกีฬาประเภทยกน้ำหนักยูโดนะคะซึ่งใช้พลังงานเยอะมาก อย่างที่2นะคะก็คือรูปร่างร่ำสันมีกล้ามเนื้อนะคะประเภทนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นกีฬาว่ายน้ำบาสเกตบอลเบสบอลและยิมนาสติกนะคะ อย่างที่3ก็คือรูปร่างผอมนะคะมีลักษณะที่เหมาะสมกับการเล่นกีฬาที่อาศัยความว่องไวและกระฉับกระเฉงค่ะ ด้านต่อไปนะคะก็คือด้านโครงสร้างของร่างกายนะคะแบ่งออกเป็น3ประเภทเช่นเดียวกันนะคะประเภทที่1คืออ้วนล่ำนะคะมีลักษณะอ้วนศีรษะใหญ่คอหนาและสั้นนะคะอกกว้างมีไขมันนะคะแขนสั้นส่วนท้องเนี่ยมีมากกว่าหน้าอกนะคะ2คือสันทัดนะคะมีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเห็นได้ชัดเจนนะคะกระดูกเนี่ยมีขนาดใหญ่แขนขาเนี่ยรวมทั้งลำตัวจะแข็งแรงด้วยนะคะ3ผอมเกร็งนะคะมีลักษณะผอมสะอดสะองกระดูกเล็กนะคะมีกล้ามเนื้อน้อยไหล่บางและแคบด้วยนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่ององค์ประกอบนะคะของความแตกต่างระหว่างบุคคลเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายและเล่นกีฬานะคะครูเมย์ก็จะให้นักเรียนมาสรุปร่วมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างที่1มีอะไรบ้างเอ่ย ถูกต้องนะคะพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์นั่นเองอย่างที่2ค่ะ ลักษณะรูปร่างและอย่างสุดท้ายช่วยกันตอบค่ะ เก่งมากโครงสร้างของร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะครูเมย์มีกิจกรรมให้นักเรียนพิจารณาภาพเกี่ยวกับกีฬาชนิดต่างๆนะคะและวิเคราะห์ความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะมาดูกีฬาแรกด้านซ้ายมือนะคะคือกีฬาว่ายน้ำนะคะดูคำถามข้อที่1นักกีฬานะคะจากภาพมีลักษณะรูปร่างและโครงสร้างร่างกายอย่างไรเดี๋ยวช่วยกันตอบค่ะ เก่งมากนะคะมีกล้ามเนื้อหัวไหล่ที่ใหญ่นะคะแล้วก็แข็งแรงล่ำสันนั่นเองนะคะคำถามข้อที่2คือนักเรียนเนี่ยมีรูปร่างและโครงสร้างร่างกายเหมาะสำหรับการเล่นกีฬาชนิดนี้หรือไม่อย่างไรคะช่วยกันตอบเร็วเหมาะหรือเปล่า เหมาะสมเพราะว่าอะไรเอ่ยเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้วก็ไหล่กว้างนั่นเองซึ่งเกิดจากการใช้แขนในการว่ายน้ำนะคะกีฬาต่อไปนะคะเป็นกีฬาบาสเกตบอลด้านขวามือนะคะคำถามข้อที่1นักกีฬาจากภาพมีลักษณะรูปร่างและโครงสร้างของร่างกายอย่างไรให้นักเรียนสังเกตจากภาพได้เลยนะคะ คือตัวสูงถูกต้องค่ะมีกล้ามเนื้อเป็นมัดที่ชัดเจนนะคะเก่งมากนะคะ คำถามข้อที่2และนักเรียนเนี่ยมีรูปร่างและโครงสร้างร่างกายเหมาะสำหรับการเล่นกีฬาบาสเกตบอลหรือไม่เพราะอะไรคะ เหมาะสมหรือเปล่า เหมาะสมนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงและตัวสูงก็จะเหมาะกับการเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะคะกีฬาชนิดต่อไปคือกีฬาเทเบิลเทนนิสนะคะดูคำถามข้อที่ 1 นักกีฬาจากภาพมีลักษณะรูปร่างและโครงสร้างของร่างกายอย่างไร สังเกตจากภาพได้เลยนะคะ มีกล้ามเนื้อน้อยไหล่บางและผอมนะคะเหมาะกับกีฬาที่จะต้องใช้ความเร็วนะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนมีรูปร่างโครงสร้างร่างกายเหมาะสำหรับการเล่นกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือไม่เพราะอะไรคะ ช่วยกันตอบด้านหลัง ไม่เหมาะสมนะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อมากนะคะไหล่กว้างแล้วก็ล่ำสันนั่นเองไม่เป็นไรนะคะ กีฬาถัดไปนะคะคือกีฬาฟุตบอลนะคะด้านขวามือภาพขวามือนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่า นักกีฬาจากภาพเนี่ยมีลักษณะรูปร่างและโครงสร้างร่างกายอย่างไรคะ ช่วยกันตอบเร็ว เก่งมากนะคะก็คือมีกล้ามเนื้อน่องหรือกล้ามเนื้อขาที่ใหญ่นะคะช่วงล่างหนาลำตัวตรงนะคะเก่งมากค่ะข้อ 2 นักเรียนมีรูปร่างและโครงสร้างร่างกายเหมาะสำหรับการเล่นกีฬาฟุตบอลหรือไม่เพราะอะไรคะ เหมาะสมนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงนะคะเก่งมากนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคลในการเล่นกีฬากันแล้วเนี่ยเราจะมาเรียนในเรื่องของวินัยในการฝึกนะคะการเล่นกีฬาตามกฎกติกาและข้อตกลงในการเล่นกีฬานะคะก่อนอื่นเราจะมาดูความหมายก่อน คำที่1คือวินัยนะคะวินัยเนี่ยหมายถึงระเบียบแบบแผนและข้อบังคับรวมถึงข้อปฏิบัติด้วยนะคะ 2. กฎคำว่ากฎเนี่ยหมายถึงการจดไว้เป็นหลักฐานเป็นคำบังคับเป็นข้อกำหนดและเป็นข้อบัญญัติด้วยนะคะต่อไปคำว่ากติกานะคะหมายถึงกฎเกณฑ์หรือข้อตกลงที่บุคคลตั้งแต่2ฝ่ายขึ้นไปเนี่ยกำหนดขึ้นเป็นหลักปฏิบัตินะคะ คำต่อไปก็คือข้อบังคับข้อบังคับเนี่ยหมายถึงข้อความกำหนดหรือบัญญัติให้เป็นระเบียบในการปฏิบัติหรือการดำเนินการนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการฝึกนะคะหมายถึงการกระทำหรือการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆซ้ำๆนะคะเพื่อรักษาและยกระดับทักษะนั้นๆเนี่ยให้ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการฝึกทักษะทางกีฬาเนี่ยจึงหมายถึงกระบวนการฝึกทักษะกลไกกีฬาบางอย่างนะคะโดยใช้แบบฝึกเพื่อให้ผู้กระทำเนี่ยทำซ้ำๆเพื่อปรับปรุงทักษะให้ดีขึ้นนะคะหรือรักษาระดับทักษะเนี่ยให้คงอยู่ตลอดไปนะคะ เรามาดูโปรแกรมการฝึกนักกีฬานะคะซึ่งหมายถึงโปรแกรมการฝึกอย่างถาวรเกี่ยวกับทักษะต่างๆนะคะซึ่งรวมถึงกระบวนการเรียนรู้นะคะคือการฝึกหัดเนี่ยมีผลต่อการเรียนรู้นะคะการฝึกหัดขั้นพื้นฐานการฝึกหัดเป็นรูปแบบและเทคนิคนะคะรวมทั้งการเล่นโดยไม่มีการแข่งขันเนี่ยจะแบ่งเป็น2รูปแบบนะคะ ข้อที่1นะคะการฝึกกระทำติดต่อกันไปไม่หยุดพักนะคะ ตั้งแต่เริ่มฝึกเนี่ยฝึกไปจนหมดเวลานะคะการฝึกแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการฝึกระยะสั้นนะคะและกิจกรรมที่ต้องใช้อวัยวะทำงานทักษะนั้นเนี่ยนานๆนะคะ 2 คือการฝึกที่มีเวลาพักในระหว่างการฝึกนะคะเช่นการฝึกกีฬาเราจะฝึกทั้งหมด2ชั่วโมงนะคะหลังจากการฝึกไปแล้ว45นาทีเนี่ยเราก็จะให้หยุดพัก10นาทีแล้วเริ่มใหม่นะคะเริ่มต่อไปในชั่วโมงที่2ได้เลยนะคะ เรามาดูการฝึกวินัยนะคะการฝึกวินัยเนี่ยด้านที่1คือการแต่งกายนะคะเราต้องรู้จักกาลเทศะการแต่งกายเนี่ยต้องเหมาะสมตามกฎกติกาด้วยนะคะ2ด้านความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยเริ่มง่ายๆคือเริ่มต้นจากหน้าที่ในครอบครัวนะคะเราจะแบ่งหน้าที่กันตามความเหมาะสมนะคะและเมื่อเรานำไปปรับใช้กับการเล่นกีฬาแล้วเนี่ยแต่ละบุคคลก็จะมีหน้าที่ของตนเองนะคะ มีหน้าที่และตำแหน่งของตนเองเช่นเดียวกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะเรื่องการตรงต่อเวลาซึ่งสำคัญมากในการเล่นกีฬานะคะถ้าผู้เล่นกีฬาเนี่ยมาฝึกซ้อมไม่ตรงเวลาไม่ตรงตามที่กำหนดนะคะหรือไปแข่งขันไม่ตรงตามเวลาที่กำหนดอาจจะถูกปรับแพ้ได้นะคะแล้วก็ไม่ได้ลงแข่งขัน เพราะฉะนั้นการมีวินัยในเรื่องของการตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาประเภททีมนะคะ ข้อต่อไปเรื่องความซื่อสัตย์นะคะด้านความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดการไว้วางใจกันในทีมนะคะซึ่งจะทำให้ทีมเนี่ยประสบผลสำเร็จหรือประสบ ความสำเร็จได้รับชัยชนะนั่นเองนะคะ ข้อที่5นะคะด้านการเคารพในกฎกติกาและข้อตกลงในการฝึกหรือการเล่นกีฬานะคะผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะต้องเคารพกฎกติกาข้อตกลงไม่เล่นนอกเกมนะคะหรือไม่เล่นนอกกฎกติกาถ้าเราเล่นนอกกฎกติกานะคะก็อาจจะถูกกรรมการเนี่ยตัดสินให้ออกจากการแข่งขันได้เลยนะคะต่อไปก็คือนักกีฬาทุกคนเนี่ยต้องตระหนักว่าเมื่อเราได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมทีมแล้วเนี่ยทุกคนล้วนมีความสำคัญนะคะจะขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะคะเปรียบเทียบกับการเขียนคำในภาษาอังกฤษคำว่า success นะคะซึ่งแปลว่าความสำเร็จนะคะหากเขียนคำนี้โดยปราศจากตัวอักษรตัว U แล้วนั้นนะคะก็จะไม่สามารถสะกดคำที่มีความหมายว่าความสำเร็จได้นะคะซึ่งตัวอักษร U เนี่ยนั้นออกเสียงตรงกับคำภาษาอังกฤษนะคะคำว่า you นะคะ Y O U ซึ่งแปลว่าคุณนั่นเองนะคะซึ่งถ้าขาดตัว U ไปหรือเปรียบเทียบกับคำว่า you เนี่ย ก็จะทำให้ทีมเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะคะก็คือหมายความว่าทีมเนี่ยจะขาดคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะในเรื่องวินัยในการฝึกและการเล่นกีฬาตามกฎกติกาและข้อตกลงในการเล่นกีฬานะคะเราจะมาสรุปร่วมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะด้านที่1คือช่วยกันตอบเร็ว เก่งมากนะคะด้านการแต่งกาย2คือความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ3คืออะไรลูกช่วยกัน เก่งมากค่ะด้านการตรงต่อเวลาซึ่งสำคัญมากที่สุดนะคะ ต่อไปคือด้านความซื่อสัตย์ค่ะและสุดท้ายคืออะไรคะ เยี่ยมมากนะคะก็คือด้านการเคารพกฎกติกาและข้อตกลงในการฝึกหรือการเล่นกีฬานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะหลังจากที่เราเรียนเรื่องวินัยในการฝึกมาแล้วนะคะเราจะมาดูประโยชน์ของการเล่นกีฬานะคะและการทำงานเป็นทีมกันบ้างนะคะซึ่งการเล่นกีฬาและการทำงานเป็นทีมเนี่ยจะเกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและส่วนรวมดังนี้นะคะข้อที่1ทำให้เกิดความสามัคคีซึ่งความสามัคคีเนี่ย เป็นรากฐานสำคัญในการแสดงความสามารถของทีมด้วยนะคะข้อที่2ฝึกตนให้รู้จักการให้อะไรบ้างคะในการเล่นกีฬา ถูกต้องค่ะเก่งมากการให้อภัยนั่นเองและการเสียสละนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันในทีมนะคะแล้วก็เคารพสิทธิของกันและกันด้วยนะคะ ข้อที่3ก็คือมีความรับผิดชอบและทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยล้วนมีความสำคัญต่อความสำเร็จของทีมนะคะ ข้อ4ฝึกความอดทนอดกลั้นและรู้จักควบคุมอารมณ์นะคะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์และรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะรู้จักการผิดหวังการรอคอยและต้องฝึกตนให้เป็นคนมีเหตุผลด้วยนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องประโยชน์ของการเล่นกีฬาและการทำงานเป็นทีมเนี่ย ครูเมย์ก็อยากให้นักเรียนสรุปร่วมกับครูเมย์นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะข้อที่1คือทำให้เกิดความสามัคคีนะคะข้อ2คืออะไรคะ เก่งมากนะคะฝึกตนให้รู้จักการให้นะคะข้อ3คือมีความรับผิดชอบและทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและสุดท้ายคือ เยี่ยมมากค่ะฝึกความอดทนอดกลั้นและรู้จักควบคุมอารมณ์นะคะ ต่อไปนะคะครูเมย์มีกิจกรรมให้นักเรียนร่วมกันรับฟังข้อความเกี่ยวกับการเลือกเล่นกีฬาที่เหมาะสมนะคะโดยตอบคำถามว่าถูกหรือผิดนะคะเรามาดูคำถามข้อที่1กันเลยนะคะ การเลือกเล่นกีฬาควรเลือกที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองเท่านั้นถูกหรือผิดคะช่วยกันตอบ ผิดนะคะเราต้องเลือกให้เหมาะสมกับลักษณะโครงสร้างของเราด้วยนะคะข้อที่2การเล่นกีฬาจะทำให้พบเพื่อนใหม่ทำให้มีสังคมที่กว้างขึ้นถูกหรือผิดคะ เก่งมากนะคะถูกต้องนะคะโดยเฉพาะการเล่นกีฬาที่เป็นประเภททีมนะคะจะเจอคนเยอะนะคะแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมหลากหลายนะคะข้อที่3ผู้ที่สุขภาพร่างกายอ่อนแอเนี่ยเจ็บป่วยบ่อยห้ามเล่นกีฬาทุกชนิดถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะเก่งมากค่ะก็คือผู้ที่มีสุขภาพร่างกายอ่อนแอเนี่ยจะเริ่มจากการออกกำลังกายที่เบาๆนะคะเล่นกีฬาที่เบาๆเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ข้อที่4นะคะหากเล่นกีฬาได้ดีไม่จำเป็นจะต้องฝึกซ้อมทักษะเพิ่มเติมแล้วถูกหรือผิดคะ เยี่ยมมากนะคะผิดนั่นเองนะคะเราเป็นนักกีฬานะคะเราจะต้องหมั่นฝึกซ้อมฝึกฝนทักษะให้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อเราจะได้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะข้อที่5การมีสมรรถภาพทางกายที่ดีจะทำให้เล่นกีฬาได้ดีถูกหรือผิดคะ เยี่ยมมากค่ะถูกต้องนะคะหากร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยเราจะเล่นกีฬาชนิดนั้นได้ดีด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะข้อที่6การเคารพกฎกติกาในการเล่นกีฬาจะทำให้เกิดความปลอดภัยถูกไหมคะ ใช่แล้วค่ะถูกต้องนะคะถ้าเราทำการ เล่นกีฬาอย่าง ถูกกฎกติกาตามข้อตกลงนะคะจะปลอดภัยกับทั้งตนเองและผู้อื่นด้วยนะคะข้อ7การเล่นกีฬาควรคำนึงถึงเพศวัยสภาพร่างกายของตนเองถูกหรือผิดคะ เยี่ยมมากค่ะถูกต้องค่ะเราต้องคำนึงถึง เพศสภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะว่าเหมาะกับกีฬาชนิดนั้นด้วยหรือไม่นะคะ ข้อ8การฝึกเทคนิคต่างๆในการเล่นกีฬาควรฝึกจากง่ายไปหายากถูกไม่ถูกคะ เก่งมากค่ะถูกต้องนะคะก็คือเราจะต้องฝึกจากขั้นพื้นฐานก่อนนะคะและนำไปสู่ขั้นสูงถ้าเรามีพื้นฐานแน่นแล้วเนี่ยเราก็จะมีทักษะที่ดีนะคะ ข้อ9นะคะผู้ที่มีรูปร่างผอมบางควรเล่นกีฬาที่ต้องใช้แรงหรือพละกำลังมากถูกหรือผิดคะ ผิดนะคะเพราะว่าคนที่มีรูปร่างผอมบางเนี่ยก็จะมีแรงน้อยนะคะเราก็จะต้องเลือกเล่นกีฬาที่เหมาะสมกับรูปร่างของตนเองนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่10นะคะการเล่นกีฬาเนี่ยช่วยสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านความมีวินัยความซื่อสัตย์และความสามัคคีถูกหรือผิดคะ เก่งมากค่ะถูกต้องค่ะกีฬาเนี่ยช่วยสร้างความมีวินัยนะคะเริ่มจากการ มีวินัยในการฝึกนะคะมีวินัยในการแต่งกายและด้านอื่นๆด้วยนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้ร่วมกันมาแล้วนะคะเราก็จะมาสรุปนะคะในแนวทางในการพัฒนาการร่วมกิจกรรมการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาเนี่ยต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลนะคะมีวินัยในการฝึกนะคะและการเล่นกีฬาตามกฎกติกาให้มีพัฒนาการในการเล่นกีฬาอย่างมีคุณภาพและเหมาะสมกับตนเองค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะครูเมย์ก็จะต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในชั่วโมงเรียนชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ